สบายดีและสวัสดีเด้อพาลุง บัดสุขุสุคนพาหลานออกมาเล่นข้างนอกก่อนมัน
เอาเด้อ เอาเด้อ
ไอ้ผู
มาได้มันมีน้ำแล้วนะเอ้ยมันมีน่ะ
น้ำเล่นน้ำสระผมนั่น
เอาเด้อน้ำมันเป็นตะลุกตะเด็กนี่น่ะ
น้ำสระผมเล่นนี่ไหลตวดลงมา
มาเนาะ
ตวดมาเนาะ
ล่างเด้ออยู่อยู่เลย
ปวดมาเนาะ
ตวดมาเนาะ
ปวดมา
อ่ะ
ตายแล้ว
อืม
มาลูกพี่เด้อไปสร้างกัด
เราบุญเนาะ
อืม
มาว่าบ่กัดเพิ่นน่ะ
มาบ้ามัน
บ่
ไปเจ๊แจกันแย่
บ้าเนี่ย มาบ้าตู้มาบ้า
ใช้มาบ่
มาบ้าตู้อะไร มาบ้า
เอาลงมารถเออ
อย่านะลูก
ตายเกิดมิวตายเกิด
มิวถอดเกิบ ใส่เกิบมิว มิว
มิวตายเกิดจริง
ตกได้มาหัวเตะเลยลูก
มิวใส่เกิบกิ้ง
ออกมาโอ้กินเดียวอ่ะ
ฮะ
กินเดียว
มิวใส่เกิบมิวเห็นว่า ไปดีก่อน
สบายดีสบายดี
เออเก่งแท้ มิวใจเกิบมิว
แค่เกิดคู่เดียวดิ
เออเครือหมังนั่นก็ตายนะหันตายแล้วเนาะ
เอาใส่ยาฆ่าหญ้าไป
เออเพิ่นขายยาหยายาหยาบ่นี่
ฉีดอืม
เออพ่อต้องตายได้
ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ก็ตายล่ะ
ยาขายหยา
มาพี่ลูกมาพี่
เออไปจะฉีดยาขยาที่ได้บ่อยไรค่ะ
อืม
ฉีดแล้วแหละ
เอาออกไปเฮ้ย ในหมาบอกมาเลยค่ะ
เออออกไป ขนาดมาคนหนึ่งนั่นมาเลยขนาดมาบ่
หืมมาคือยังไง
มันโมแม่นมาคนนึง
ปุ๋ยเด้น่ะเนาะลูกเนาะ
มักบุย
ปุ้ยอะไรสบายมาปุ้ยคนบ่า
สบายดีมาปุ๋ย
ไอ้สบายดี
อย่าเล่นมันลูกอย่าเล่นมัน
ไอ้สบายดีขอมือแน่ปุย
อย่าเล่นน้ำมันลูกอย่าเล่นน้ำมันมันสิกัดนะ
แล้วมันกัดไปหยอกไหม
บายดีบายดีโว้ยบอกให้มาบายดี โอ้ <laughs> บอกให้มาสบายดีมันก็แล้วเท่านั้นนะลูกเออก็เจ้าของสบายดีโลด
สบายดี
มิวบายดี มิวบายดีบางแน่ผัดเพิ่นฮันเด
สบายดี
ฮันเดเอ้ย บอกมาปุยมาสบายดีปุยเอ้ย
สบายดีสบายดีอุ้ยบายเนี่ยมา
<laughs> ปุยปุยบายดีแม่อย่าเห็ดมันลูกมาพี่
มาบอกกูมา
มาไว้ไว้ไว้
ไอ้ฝนตก
ไปบังคับให้มาสบาย
มาเลยนะ
มาว่า
โอ้บายดีลูก
สบายดี
เอ้ยสอนเด้พัดบายดี
จูงก็ได้บ่อย
ฮะ
สบายดี
ตอนนี้ใจไม่อยากจูงก็ได้บ่
เนี่ย
หม้อน้ำเลย จูงเข้ามาเรียบร้อยเลย
อ้าวปัจจัย
จูงเข้ามา
กูหูแล้ววันนี้ว่ามึงได้แล้ว พาพาหลานน้องโง่มาพี่ลูก
เทไปแล้วเนาะ
ใหญ่แล้ว
อืม
เออ
สบายดี
ไปทนบายดีกะบอกให้บอกให้บอกบอกให้มาบายดีเฮ้ย ไปเด้อมากัดเด้อ
เออ ไปได้มามาแต่หน้า
ไปอ่ะหมาบอกกัดมากูเลยอย่าไปหยอกมาหลายเลย
ช่างเลยใส่ชุดนะ
เหยียบตีนได้ค่ะเหยียบตีนน้องเลยลูก
ฮะ
เอาดิมัน
ฮะ
บอก เอามาไปได้
เห่าช่างมานะลูก
อืม
มัน มันเห่ายังลูก
มาแม่มันเห็นมาหาเรื่องอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาหาอยู่
เล่นมาแล้ว
อู้ อู้
เออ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 
เว้ย
อ่า ไม่เห็นแล้วนะ มาไปได้ค่ะ
บายดีติ
สบายดีเอาเอา
มึงแน่มึงแน่พี่ช้างขาวๆออกมานะวัดวัด นี่ นี่นี่
ขอมือไอ้บักบุญเนี่ยว่า
พี่ช้างออกมานะ
มือแน่เถอะ บักบุญ
พี่ช้างออกมานะลูก หึ พี่ช้างออกมานะ บ่
นั่งไรแท้นั่ง
น้ำลายแท้
นั่งละ
น้ำลายแท้
บ่เราหายหน้า เราบา
ไป โอ้ no no
เนี่ยเขาบอกว่าจะได้
เอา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  <laughs> เอาพ่อนดูใส่ตูดดู โอ้ยหลาน อ่ะพ่อนดูไพ่พ่อนงามกว่ากันนี่ใส่ตูดบังดู นี่ลูก ไปพ่อนกับไอ้มิวไว้
สาดเพื่อนดอ สาดเพื่อนได้อีหน่อย หน่อยนี่ก็สาดเพื่อนได้
โอ้
สาดเพื่อนได้หน่อยสาดเพื่อนได้
นับบ่อนได้จากอันลูกได้จากอัน หนึ่ง นับเร็วนับเร็ว
สอง สี่ห้า หกเจ็ด นับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งนี่ นี่
เออ
สอง สอง
เออ
สาม สาม
เออ นับไปอีก
สี่ สี่
นับอีก
ห้า ห้า หก หก
ใช่โยเก่ง นับไหมนับไหม โอ้เก่ง
นับเองลูกบันนี้นับเองลูก
หนึ่ง
นับเองอ่ะนับเองนับเอง
พอน้องนับไหมน้อง
นิ้ว ไปไกล นิ้วไปไกลนิ้ว
ไปไปเอารถคันนั้นมาให้น้องขี่ได้ไหมอยู่ใช้คันนั้นน่ะ ล่มเด้อล่มเด้อ ล่มได้ลูกล่มได้ เอามิวไปเอารถมาให้เจ้าเด้ มิวไปเอารถมาให้เจ้าได้ลูก
เอาไปแล้วพี่เอาตัวเนี้ย
เอาแล้วระวังลงลงก่อนลูกลงก่อน เพื่อนให้เธอเพื่อนให้เธอขี่เธอก็ขี่รถ ขี่รถมิวขี่รถ โอเคระวังล้มเด้อคอยไปเด้อ
มันออกแล้วหัน
คอยไปเด้อ เอาเอาใช่นะมิวนะอย่ามันทังนะฮะ ใช่ลูกใช่อืม
เอาน็อตอันนี้ได้อยู่บ่ น็อตยัง น็อตนะ เบิ่งละ เบิ่งละ มันสิเข้าอยู่บ่ นี่มันคือบ่เข้า
เอาตามมันเกิด เอาน้ำบัตรไปนะ
บ่เข้าอันเหยียบบ่
อืม
เหยียบรถเรา
คอยไปคอยไปคอยไปล่มฮะ รถ รถล่มปิ้นไปแงงได้ฮะ โอ้เพิ่นขี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ขี่ไว้มาพี่ไว้พี่
มันสีเขียวอีกก็ย้อนอันนี้น้ำลายไปได้
อืม
ลายเลย อันนั้นเมื่อคืนเนี่ยมันก็แห้งได้อันนั้นมันตลอดเนาะมันได้ มันลายไปเกิดเนาะ ลายจับ
อ่ะเกือบเปียกเลย
มาพี่มาพี่มาเล่นทั้งนี้ อันนั้นน้ำชาผมนะมาเล่นทั้งนี้เล่น หมุนทั้งนี้ลูกโอ้เก่งแท้นี่บ้าฮะ เลี้ยวพุ่นนะเลี้ยวผู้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 ไปเล่นทั้งนั้นเลี้ยวทั้งนั้นมันจะกว้างแน่ ไปลูกไปบ่อน้ำโอ้โหชนโต๊ะนะฮะชนโต๊ะนะฮะ อุ้ยชนด้วยมิวเลย เอาชนด้วยมิวเอาเอา เอาเอาหัวนะฮะหัวชนโต๊ะนะฮะ โอ้ยแบบสั้นก็ยังพากันเข่าเนาะสุเจ้าเนาะ อย่าพาน้องมูนเด้อนะมันเด้อบ่บ่มูนเข่าไปเด้อหันเด้อ โอ้เก่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะขี่คันนั่นก็เป็นนะเนาะเดี๋ยวนี้ ผูกเกี้ยวพุ่นไปนี่ มิวเดี๋ยวเกี้ยวไปทางน่ะ โอ้ยเอื้อยก็ได้ น้องก็ไล่ลำตามหลังเออจับดีๆเด้อจับดีๆเด้อล่มเด้อ เอาเกี้ยวไปที่อันนั้นก็ได้เอื้อยก็ได้อู้เมื่อยเบ้าเด้ เออกะว่ามันไก่กับเกี้ยวมานางเลย ปากเปียกได้มันเล็กหน่อยนี่ พูนพูน โอ้ยตัวผู้น้อยก็ขี่คันน้อยละบ่ลูก ไอ้มิ้วล่ะขี่คันชุง
อุ่นจ้า
ฮะ อู้ชนอาเลยนี่ ฮะมาเหยียบพ่อนาบ่ ไปดิ อุ้ย เหยียบพ่อนานี่ โอ้เพิ่นขี่เป็นแล้วพุ่นเนาะ โอ้ เออขี่คอยขี่แล้วลูกเด้อ รถปีนแปงแง่งไหน มาเยอะไวมาไปดิ
แม่
ไวมาไวมาตะคองไหล เออปิดประตูแล้วลูก อ้าวอย่าชุกอย่าชุก มาขี่ ลองชุก
ตัดผมตรงนี้นะคะ
โอ้มีตู้มาไปแจ็คหมามานี่วัด
มานั่นเลยมึงจ้ะ
บ่ได้
เออเด้อ
ตู้ตู้วาดมาแจ็คหมาวาดมานี่
เออแม่ได้มาหน่อยๆมาแหละ
บ่วาด ตู้มาแจ็คนี่ เออยันแมน ตู้มาขายบางแนงแล้วนี่ มาวาชนามานี่ เฮียงน่ะ มาพี่ลูกมาพี่ หาหาหารถจิปีนนะฮะมันชนกันนะ อย่าแอะแอะ ว่าวตรงๆ ไปสิแอะแอะแอะเออไปพุ่นก็บอกว่าไปพุ่นรถ อย่าว่าไม่แอะแอะไปพุ่นนะ โน มา
ห้าเดือนยังบ่มั่นใจ
นั่งจับดีนั่งจับดีเฮ็ดก้นเบี้ยวใช่ โอ้ยงามเด้อันนี้แม่มากับผู้ซื้อมาให้อีกจักช่องชุดนี่
เฮ็ดเป่าผม
งามเนาะ
แต่น้ำหนาวเปิดแอร์ถ้าเปิด
คือคักแท้นี่รถปีนได้ลูกคอยได้ลูก
หนาว
คอยไปคอยไป ก็อวยมาไปฮอดแล้วก็อวยมาทางนี้นี่ มิว แบบสิไปแล้วก็อวยวนไปวนมาลูกพาน้องไป โอ้ยเนาะ
ใช่แต่มาเป่าได้
เมื่อยหวานเลย นั่งดมหอยเมนอยู่นี่แหละนี่ หามันชาเลยค่ะ อย่าดึงแห้งเด้อ ดึงแห้งอ้าวฮะนั่นนั่นรถปิ้นนะฮะ
ตี
ก็อวยไปหม่องไหม ถอยไปลูกเออโอเค คอยอวยคอยอวย คอยไปคอยไป
มาได้ก่อนเลยเนี่ย
ที่เขา
ไป
ต้องเปลี่ยนเด้อเอาคือน้ำ
เอาลงแล้วให้ลงแล้วมัน ใช้สิขี่คันหน่อยบ่ บ่ยอม บ่ยอมบ่ยอม บ่ยอมขี่คันน้อย ยังอยากขี่คันใหญ่อยู่
เป็นลูกเป้าเป็นลูกโคกหนาโคกตา
ลังวัดวัด
หมูเป้าหมูเป็นเป้า
น้องใหม่ขี่ลูกขี่คันนี้ละจัน
นั่งไม่ใช่หนามือเพื่อน
ค่อยๆอ้วยดีตัวละบุ้นบึ้มบึ้มไปรถ บางแน่เพิ่นเพิ่นขี่เป็นแล้วก็ได้โพดโพ เห็นว่าเพิ่นเป็นกะโอ้ย เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นไปเพิ่นละเพิ่น เพิ่นเพิ่น เห็นว่าเพิ่นขี่เป็นกะเพิ่น เพิ่นย่อยย่อยเมื่อแล้ว ฮอดแล้วน่ะ ปัดเพิ่นขี่เป็นกะไร ฮอดแล้ว โอ้งามเลยบัด <laughs> มักเลย
แม่มีห้าแล้ว
มิวฮอดแล้วมิวฮอดแล้วเดี๋ยวมันให้มิวใส่เกิบเลยค่ะ
ใส่เกิบแล้วก็ยันเหยียบเศษแก้วเด้อสิ
ใส่เกิบใส่เกิบ มิวมิวมิวเพิ่นบ่ยอมเพิ่นบ่ให้ขี่คันนี้ ใส่เกิบแม่นางใส่เกิบ อืม เออ
นั่งเดียว นั่งก็พูดไปพี่
อืม
นั่งก็พูดนั่งไปพี่อ่ะ
เพิ่นเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นขี่เป็นเด้เพิ่นอ้วยเพิ่นอยากเป็นนะพูนพูน อ้วยกับโอ้ยหาเด้เด้อันนี้มันหล่นอีกแล้วเบิ่งเบิ่งงาใช่ให้นี่ มันสิแทงขานี่นี่ เบิ่งงาใส่นี่ให้เออไปไปนี่
จะค่อยไปด้วย
นะต่อต่อก้นกันไปมัน
ชนกันเลย ชนกันเลย ชนกันไปเลย รถมาแล้ว ไปเลย ไป ซื้อของหน่อยนะ กินยา ขอไปได้
ตูนแน่บ่แม่นโอได้นะ
ไป
บ่สุกน้องกะยาให้น้องไปเองโตก็ไปทางใหม่ติ
โอ้ไปได้
ฮะ
ตัวนะ
ยังอยู่ก็กระดานงาดอกบ่ตาย
ตัวนะ
ตูน ตูนไปใช้แล้ว
ตัวไปว่า มันหาตรงนี้ล่ะ
โอ้ผลสิตกได้เฮ้ยบ่แรงนี่เบิ่งแน่ทั้งผ้านะ
ไม่ได้ละ
เออ
ฮะ ไม่ได้อะไรอะ
ทั้งผ้าเลย
จะไปใจแท้
อืม อืม
จะไปไม่ใจ ตุ่ม นะน่ะมันเที่ยงมาใส่กันอยู่
อืม แอะอีกแล้วแอะอีกแล้ว ว่าไหม
มันเที่ยงมาใส่กันอยู่
เออก็ว่าได้อยู่นี่
แม่ยายกูนะ
เออ
ได้กูนะ
โดยลูก
มากูยังไงไฟเออไฟมี มี
อืมทั้งผ้า
ไฟ
บ่แม่นแอะแอะแอะ
ไฟ เลย มี
อาบ่ให้เว้าแอะแอะอาอา
มีไฟเชิง
เว้าโลด
ไอ้ทองมาต่อกันเลยนะป้ามันมาต่อกันเลยนะ
ฮะ
ไอ้น่ะมันอยากมาต่อกันเลยเนาะเนาะ มันอยากมาต่อกัน
เพิ่นมีหมู่เล่นนะ
ไปไปเบียดกันมันอยากมาต่อ
ไปเวียกไปเวียกเพิ่นว่า <laughs> พี่เดชเด้พี่เดชคนไปเวียกเด้
คนได้ลินถึงได้เนาะคนได้ลินถึงได้เนาะบ๊ายบายพ่อ
ไปเวียกไปเพิ่นว่า <laughs> ชวนมิวเลยขี่รถไปเวียกไปเพิ่นว่า
ขี่รถไปเวียก ขี่รถไปเวียก
อ่ะลูกขึ้นก่อนขึ้นขึ้นนอนก่อนตัวเออผัดขึ้นนอนกะ ยังงูขี่ขึ้นไปอ่ะชุกขึ้น ชุกขึ้นอ้าวอย่าเฮ็ดเฮ็ดบ่ชุกบ่ชุกบ่ใช่มาพี่เออเออตัวกับบ่ลงแบบซ่ะ บ่มาเด้อหม่องนี่เด้อมีหมดดังดินเด้อมิวบ่พาน้องมาเด้อนางเด้อ อ่ะไปลูกขี่ไป
แล้วคนละล่ะ อยากไปเที่ยวไหน
บ่เลี้ยวยังว่าอยู่ แม่อาบอกอันป้าบอกว่าบ่เลี้ยวมาทางนี้ ห่านชนเสาเพื่อนอาเลย โอ้เนาะ
เนี่ยมุนเนี่ย มุนเนี่ย
ชนเสาเพื่อนอาเลย
มุนเนี่ย
เออหมดไปไกลไปหมดดินกัดนั่น ไป
มุน
เออไปลูก
มุนดีนะ
หมดดินกัดนะ ขี่ไปขี่ไป โอ้ย หมดดินกัดดิ เออ โหนไอ้มิวไปละ
นั่นค่ะ
เออขับมาแหละคือใครแน่
ว่าก็
ขับมาแหละคือใครแน่ เย็นเย็นแน่
มีนอนบ่
ฮะ มิวนอนบ่ติ โอ้ลมมาแล้วผ้าด่างแล้วบัดนี้
มาแล้วอยากเริ่มตาแล้วมาแล้ว
ฮะ อย่างนะลูก
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
หึงมาแล้วใช่บ่
ตัวใหญ่นะ
ฮะ
ตัวใหญ่นะ
ย่านบ่
อยากได้อึ้งอึ้ง
อู้ยย่านดิจ้ะ
อึ้
หึง
งอึ้งตา ตาตาว่ากินเหนียวตาตาเลยแหละ
ฮะเฮ็ดได้บ่นี่ ฮะ เฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดกินยาเขาตา เฮ็ดยังน่ะ จมพลังให้บ่ จมพลังให้เอ้ยมิวบ่
คือขาดให้
ว่าสิเป่าให้บ่
ว่า
ฮะ
ว่าเสร็จยังเอายาเลยเนี่ย
ให้
ว่าเอายาอะไร
ฮะ
เพิ่นหายไร
ไผให้นะ ไผให้นะ
อันนี้ใจข่าวใจบ้า
<laughs> ไอ้มิวเข้าใจบ่ <laughs> เข้าตาบ่ให้ให้น้องเบิ่งให้
ยัง
น้องเบิ่งให้แล้วว่าคิงอ่ะเข้าตาน้องสิเบิ่งให้
ยัง
เห็นบ่วาชนาเห็นบ่ลูก เห็นบ่คิงอ่ะนะ
เนี่ยป้ากันเนี่ยป้านะ
อือเนี่ยพัก <laughs>
นิ้วเจ๊เดี๋ยวก็อยากให้
อือ
เจ๊เดี๋ยวป้าเจ๊
อืม เนี่ยปักตาบ่
ตาตา
อุ้ย
แม่งั้นน้ำเดียวไปแน่น่ะแม่เดินน่ะ ไป ไปกัน แม่ไปนู่นกัน
ไปใช้นะ ไปใช้บ่ย่านเด้อ เข้าห่มเข้าห่มปะ
แม่
ปะโอเคสปาลงในคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วมิวมิว บายดี
สบายดี
ใช้หันมา
มาดี
โอเค โอ้ยมีแห้งเด้ อ่าก็มีแห้งใจเด้ มีแห้งใจเด้ อันยิ้มหวานแน่สิถ่ายรูปให้บานี่อ่าหันมาหันมามิวมิว อ่าเฮียงกันเฮียงกันยิ้มหวานยิ้มหวานเฮียงกันเฮียงกันเอออ่ะ อ่ะ อ่ะนั่งลงนั่งลงอีหล่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลง
ปีไป
โอเคยิ้มหวานมานี่
ปีไป
ปิดไว้แล้วหันหน้ามา อ่ะมิวยิ้มหวาน น้องวาดบ่ยิ้มนะ อ่ะยิ้มหวานอ่ะเจ้าบดรถบังหน้าจอรถนี่ อ่ะ <laughs> บังเลยพ่อจ๋าอ่ะอยู่ติดกันอยู่ติดกัน อ่ะถ่ายไอ้มิวผู้เดียวได้ใช่ไหม วัดถ่ายไอ้มิวผู้เดียวได้ยิ้มหวานมิว ยิ้มหวาน มาไว้มายืนเที่ยงข้างไอ้มิวจ้ะ ไป ถ่ายถ่ายก่อนถ่ายมีก่อนมิวหนึ่งสองสามยิ้มหวานแชะ อ้าวบ่ถ่ายวาชนาแล้ววาชนาบ่หันข้างใช่นี่ อันยิ้มบ่กอดข้อไอ้มิวด้วยฮะ กอดข้อไอ้มิวด้วย
มาทีละมาทีกัน
กอดข้อกันกอดข้อกัน
มาทีกัน
อ้าวดึงเลย <laughs> พวกนี้ผัดเพิ่นบ่นั่นก็ได้
เอา